สวัสดีครับ คลิปนี้พามานำเสนองานปรับไฮ่นาแปลงเดียว8ไร่นะครับ เฮ็ดกันอยู่3คันครับก็ไอ้หนุ่มเวทแดงแล้วก็คู่หูไอ้หนุ่มเวทแดงครับ เป็นน้องชายครับไอ้นัท โอ้อาจารย์นัท อาจารย์นัทหน่อยมันต้องแฝกนะครับ ไอ้หนุ่มเวทแดงก็นี่ครับคันนี้ครับ สองคันนั้นเก็บงานอยู่ฝั่งพุ่นนะครับผมมาเก็บอยู่ฝั่งนี้ครับ แต่ก่อนสิเป็นหน้า3ไร่นะครับเขาจะเอาแมคโครหลอกออกให้ถึงสุดครับเห็นหอยแมคโครเห็ดอยู่ตอนครับ แปลงเดียว8ไร่ครับพี่น้อง ผม กลับมาสะคู่สะสองคู่นี่ครับผ่านไป มือเครื่องแล้วนะครับตอนนี้ ก็ผมก็สิเก็บงานไฟนี่นะครับ ให้ไอ้หนุ่มเวทแดงไฟกลางเฮียนัด อยู่ไฟถึงสุดครับ คู่สานี่เป็นคู่สาหมอดินนะครับใหญ่แห้งครับพี่น้องไล่ออกมาเบิดครับ เป็นงานของเจ้าของรถไอ้หนุ่มเวทแดงนะครับเพิ่นได้เหมาโอ้เพิ่นได้รับงานไว้บ่ได้เหมานะครับเป็นงานชั่วโมงนะครับชั่วโมงละ700เจ้าของหน้าเพิ่นสิเอากล่องเซอร์เวย์จับระดับนะครับเป็นกล่องผมเองครับเพิ่นสิละเอียดจักหน่อยครับเพิ่นว่าชั่วโมงบ่จำกัดครับเฮ็ดลงไปครับ ก็สิมีเสียเบียร์มาทายนำเหมือนกันครับ เสียเบียร์นะครับทายให้เพราะว่าเป็นงานชั่วโมงยานเพิ่นว่าให้นะครับ แต่สิยาวต่อกันพี่น้อง ตอน survey ก็สิจับกล่องให้เมืองนำครับว่าวิธีอ่านค่าดินหน้าแปลงไงนะครับเพิ่นอยากให้มันแล้วที่ปีเดียว ก็บ่รับประกันหาบหรอกครับแต่ว่าทีมงานนี่เฮ็ดให้ดีที่สุดคือเก่าครับ เป็นงานของเจ้าของรถไอ้หนุ่มเวทแดงนะครับโพวือดอนกอ เพิ่นก็ได้เอิ้นผมมารวมนำมาซอยนำครับก็เอิ้นกันไปกันมาคือว่าแล้วครับทีมงาน มีหลายคันครับทีมงานนี่ ครับเดี๋ยวสิยาวตอนครับสิเก็บงานแปลงนี่ครับให้มันแล้วให้เสียเบี้ยทายให้นะครับ
เก็บงานครับพี่น้อง ดินแนวนี้เก็บจังไดก็งามครับ <laughs> ดินแนวนี้ยามเก็บงานนี่โอ้ยนวลอุกหุกพี่น้องเป็นตะเบิงคือหยัง นี่ครับ ว่างานแบบนี้นี่เก็บสวยเก็บดีครับ เห็นว่าเอาแบบบ่มีห้อยล้อครับพี่น้องปะ ก็สิบ่เอิ้นรถไถเด้พี่น้องแบบนี้ <laughs>
เพราะว่ามันงามอยู่ดอกเขา เพราะว่ามันจะงามไหมเนาะ
งามอยู่ดอกก็มันบ่แม่นมีแต่ดินเหนียวนะ
เออ
มันมีดินทรายขาวๆผสมอยู่
เพราะว่าสิเป็นจะงามกัน2-3 ปีนี่สิสวยเนาะ
งามอยู่ดอกเอาฝุ่นมาห้อยหนาจังหน่อย
เออแต่ว่าอีกสัก2-3 ปีมัน
แม่น
บอกไงมันบานนี้มันก็สิล่มเนาะ
แม่น
น้ำเขาก็สิไปไว้อยู่มันเป็นจะงามอยู่เลย
แม่น
เพราะมันก็ดินโพดไง
โอ้
โพดเท่าไรมวยได้โรงเรียนสะเอาแต่ก่อนเขาก็สะทุ่งหน้า
ครับ
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวจะตั้งกล้อง ใจให้คนเปิดไปเลยเนาะ
อ๋อ ครับ
แม่ เดี๋ยวไปกล้องเลย
กล้องยังไม่วือ
ฮะ
กล้องยังไม่วือ
เอามาเลยเอามาแล้วอยู่รถห้อง
โอ้เอามา
เอามาแล้ว โอ้เจ้าเหมือนตรงไว้ที่เขาหามันบน โอ้ เขามัดไปเยอะ
กับไอ้หนุ่มเวทเขียวครับ โอ้ ฝนมาแห้งเลยพี่น้องบ้านนี่ โอ้ ฝนตกอย่างแรง หาหม่องอยู่กันครับพี่น้อง อยู่บ่ได้แล้วฝนแห้ง อู้ ฝนมาแล้วครับ โอ้
โอ้ยพี่น้องไปต่อยากหลายครับ ฝนตกบานนี่ แห้งเป็นดินตมดินดาก สงสัยสิเกมครับงานนี่ ตอนนี้ฝนก็ตกดินพี่น้องหน้างานครับเละเบิดครับดินดากคู่สะ ก็เจ้าของนาเพิ่นได้จับกล้องเองนะครับจับระดับเองกับเมียเพิ่นครับ เดี๋ยวพอ ครับหน้าแปลงนี่ก็ตกไปที่8 ไร่นะครับผมเอา GPS จับเมืองแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จอดให้เจ้าของนาเพิ่นจับระดับอยู่นะครับผม เป็นกล้องผมเองนะครับแต่ว่าเป็นสร้างโยธานะครับเพิ่นจับเองกับเมียเพิ่น มันยังถือใจเพิ่นครับงานชั่วโมง คันว่าหาบเราก็สิปรับไปเรื่อยครับ มันก็สิเหลือแต่งานอยู่แถวรถอยู่นะครับแถวรถจอด งานแถวนี้มันไกลสิแล้วเบิดแล้วนะครับสูสีแล้วนะครับ หม่างคู่สาออก3ฝั่งนะครับ ครับได้ส่งงานในเมืองไปเลยครับเป็นคนจับระดับแล้วก่อนก็สิไล่ต่อโอ้เฮ็ดงานแข่งกับฝนพี่น้องฝนก็สิมาบ่ฝนครับ ก็เหลือแต่เก็บงานครับเก็บงานไฟทั้งใหญ่นะครับทางหน่อยคือแล้วครับหมางคู่สาลงไปถมให้แหลม ทั้งกกเสาไฟนะครับ แต่ก่อนเป็นไฮหน่อยนึงอย่างนั้นนะครับ หมางคู่สาออก3ทางก็ไปถมหันเบิดเลยครับ แต่ว่าคู่นี้ติดทางแดงเพิ่นไว้แต่ปลูกกกใหม่นะครับเพิ่นบ่เฮ็ด คู่สาหมอดินนะครับบ่แม่นน้อยๆนะครับพี่น้องเสียใส่ให้หน้า ฝนก็ตกครับ ฮอกก็เศร้าบานสิมาอีกครับรอบสองนี่ โอ้ย ใครแต่หน้าผมบานฮอกก็แล้วเขากำลังเกิดนอ หาคนที่ถ่ายให้ก็บ่มีครับเสียเบี้ยก็ถ่าย ให้จะคลิปบ่นี่ผมก็สิได้มาตัดต่อใส่กันเอานี่แหละพอได้พ่อแม่พี่น้องเมือง ครับหน้างานเฮาเหลือเก็บงานครับเก็บไฟผมอยู่นี่ไปหาไฟเฮียนัดครับเฮียนัดอยู่พูนครับ มองคูนไว้นั่นเฮ็ดคอกงัวนะครับ นุ่มใบแดงจอดเหี่ยวครับนี่ ครับแล้วสิยาวตอนครับผมบ่มีผู้ถ่ายให้นะครับพี่น้องเก็บงานแล้วจะสิส่งงานให้เมืองครับ หาคนถ่ายให้ก่อนครับหรือจะเอาตั้งไว้บ่ ครับตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการส่งงานแล้วนะครับ หาคนถ่ายตอนเฮ็ดงานไก่สิแล้วตอนเก็บงานก็บ่มีเลยนะครับ ไอ้หนุ่มเบ็ดแดงเฮาแต่ง พื้นที่เฮ็ดคอกงัวให้เจ้าของนาเพิ่นอยู่นะครับส่วนรถผมจอดแล้วครับมันสิกีดกันนะครับเรือบ่หลายของ ครับพื้นที่ก็เพิ่นเป็นคนจับระดับเองครับเพิ่นว่าใกล้เคียงแล้วนะครับ เพิ่นบ่ให้เน้นเอางามปานใดนะครับคือสิไถแล้วก็ปั่นหว่านเขาเลยนะครับมันโอ้ฝ่ากระเดือมพี่น้อง มันเวลามันเข่งขัดนะครับมัน ต้องฝ่าวเฮ็ดฝ่าวแล้วครับเพิ่นว่า คือบ่ให้เน้นรายละเอียดงามนะครับ นี่ก็เป็นที่ที่คุ้นไว้นะครับไอ้หนุ่มเวทแดงคุ้นกับเฮียนัดครับ เดี๋ยวพาเมืองมุมสูงพี่น้อง นี่คือมุมสูงของไฮนานะครับ8 ไร่ครับไฮนี่ เก็บพร้อมส่งแล้วครับเหลือไถแล้วก็สิว่านเขา เพิ่นก็สิจ้างรถหน่อยมาไถว่านนะครับ เฮียนัดเขาเก็บอีก 2-3 ของก็แล้วนะครับ ส่วนไอ้หนุ่มเวทแดงเก็บ โน่นที่คูณไว้นะครับเฮ็ดของหัว ครับคลิปนี้จะได้ก็สิได้จากลากันไปแล้วนะครับ เจ้าของรถเพิ่นก็ซื้อหมูไว้ทานะ เจ้าของรถไอ้หนุ่มเวทแดงนะครับ บ่แม่นสิได้แก้ได้ถอนอยู่ครับจักเล็กจักน้อยสิได้เมื่อ บางทีก็สิไปหาอาจารย์ต่อมต่อครับ แล้วก็ฝากผลงานฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ